มาค่ะ ยกให้ร้านนี้เป็นร้านชาบูในดวงใจเลยนะคะ เราอยู่กันที่ร้าน Shuushabu อยู่ที่พาซิโอกาญจนาภิเษกนะ ที่นี่เนี่ยเป็นชาบูสไตล์ไต้หวันนะคะ มีทั้งเนื้อหมูและเนื้อวัวเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลย แล้วก็ยังมีซีฟู้ดคือแบบว่าสดๆ แน่นๆ แบบนี้เลยนะเธอ ของทานเล่นเขาก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คือทานไม่หมดนะ <laughs> เราสั่งมาก็คือพยายามแบบโหทานให้หมด และจุดเด่นที่นี่ของอีกอย่างก็คือ น้ำซุปแยกหม้อนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกทานแบบนั้นได้เลย เป็นหม้อส่วนตัวไปเลยเธอจะจุ่มหมูจุ่มเนื้ออะไรก็ได้หมดเลยนะ แล้วถ้าเกิดเบื่อน้ำซุปแบบนี้เราก็เปลี่ยนเป็นน้ำซุปอื่นได้ ดูสิเนี่ยเนื้อแบบโอ้โห นุ่มแบบละลายในปากเลย อันนี้เราลองจุ่มหม่าล่าดูนะ พอเราเบื่อก็เปลี่ยนเป็นซุปอื่น เช่นเคยเราก็รวบไปเลยสิคะ เอามาอย่างละสิบเลยค่ะพี่ เราว่า Shuushabu ที่นี่ดีมากเลยนะ ชอบหมูเนื้อเกรดพรีเมียมซีฟู้ดก็ใหญ่สดแน่น คือทุกอย่างโอเคหมดเลยแหละ อร่อย ทุกคนลองไปดูนะ